สวัสดีค่ะ มุกชัชยาค่ะ คุณผู้ชมคะออกมาแฉกันแบบหมดเปลือกเลยทีเดียวค่ะสำหรับผู้จัดการของนักแสดงสาวท่านหนึ่งค่ะ นั่นก็คือคุณโบวี่อัฐมานะคะ ที่ล่าสุดเนี่ย ผู้จัดการก็ได้ออกมาเปิดใจเล่าความเรื่องเยอะของคุณโบวี่ในรายการแฉค่ะ โดยส่วนของคุณมดดำนะคะ เป็นพิธีกรเนาะก็ได้มีการเปิดประเด็น พร้อมกับเล่ากันแบบขำๆนะคะว่าเมื่อก่อนเนี่ยถ้าใครไม่รู้จักโบวี่นะจะต้องรู้สึกว่าอยากด่าผู้จัดการอย่างเช่น จะแต่งหน้าทีต้องห้ามมีรองพื้น ไม่เอาสารเคมี ทุกอย่างจะต้องมีการออร์แกนิกหมดเลย เมื่อถามว่าใครเป็นคน request คุณโบวี่ก็ตอบแบบชัดๆนะคะบอกว่า เมากันเกินไป ที่ขอแบบไม่มีสารเคมีเนี่ยเพราะว่าเธอเองเนี่ยฉีดผมทุกวันนะคะ สารเคมีมันก็เข้าร่างกายเนาะส่วนด้านผู้จัดการเนี่ยก็เล่าต่อนะคะบอกว่าช่างแต่งหน้าเนี่ยเป็นแบบที่เรียกประจำมาเลยเขาก็จะเข้าใจนะคะ พร้อมกับมีการออกมาเผยบอกว่าอันนี้เนี่ยยังน้อยไปนะ ตอนนี้เนี่ยเป็น content creator นางบอกว่าทั้งกองของนางเนี่ยทุกอย่างจะต้องเป็นคนที่รักโลก ทุกคนจะต้องเอาช้อนมาเอง ถ้าไม่เอามาเองนะ ก็จะเตรียมให้ ทีนี้ค่ะ เวลาที่จะสั่งอาหารเนี่ยจะต้องสั่งเป็นกล่องที่ย่อยสลายได้ด้วยนะ ห้ามเป็นกล่องพลาสติกเด็ดขาด เพราะว่าถ้าเป็นกล่องพลาสติกเนี่ยจะโดนหักเงินนะคะผู้ชมคะกินข้าวกินน้ำเนี่ยจะต้องมีการแยกถุงแยกช้อน แยกขยะด้วย และทุกอย่างเนี่ยถ้าทำได้จะให้โบนัสค่ะ ก่อนที่ทางด้านผู้จัดการนะคะ ก็ออกมาเผยบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคบกันมา 17 ปี รู้จักกันมา 17 ปีเนี่ยโดนเหวี่ยงมาตลอดเลยว่า แต่จริงๆแล้วเนี่ยลึกๆอะนางเป็นคนดีนะ เพราะที่นางว่านางดุเนี่ยก็เรียกได้ว่าจะไม่มีคำหยาบเลย นางจะสอนแบบทุกๆอย่างนะคะ ที่เป็นตัวเองได้มาจนถึงทุกวันนี้เนี่ยก็เพราะโบวี่นะคะอันนี้ผู้จัดการเนี่ยก็ออกมาพูดถึงความรู้สึกในใจนะคะ ว่าเธอเนี่ยเรื่องเยอะก็จริง แต่ทุกวันนี้ก็โอเคนะ เรียกได้ว่าก็เป็นสาวที่เรื่องเยอะแล้วก็รักโลกมากๆนะคะคุณผู้ชมคะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม